กดถ่ายแล้ว วันนี้ อะไรวะ
เราจะมาอยู่กับ
SSTG
SSTG Tv นะฮะ
โอ้วันนี้เรารู้สึกว่าเราเปิดเซิร์ฟเล่นกันแล้วเราจะเจออะไรหลอนๆแล้วล่ะ
นั่นคือ
ไม่ใช่อ่ะ เพราะว่า Herobrine เวอร์ชันใหม่มาแล้ว
เออ
เป็น Herobrine ตัวธรรมดาแต่ใส่ผ้าคลุมอ้า พร้อม ดาบพัง ตูมีดาบสำรอง
อ้าวทำไมทิปเปิ้ลไม่พูดอ่ะ
เออก็ติด โอ้ย ตายเลย
อ๋อ ปกติ
มาละ มาละ Boy in the water
ซาเล้งคุงครับคุณคิดยังไงกับฮีโร่วายครับ
เออผมว่าถ้าผมเจอ Herobrine นะผมจะไม่ลบโวนี้เลย
เอา
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เล่น Open Land นะ ผมไม่ได้เล่นกระตากนะผมเล่น Open Land นะ ผมเล่นอบ <laughs> เออ
เมื่อกี้โปเตโต้ตกลาวา
โด
อ้า
ก็คือในต้นมันหาง่ายไม่ใช่เหรอวะที่ตาย
ช่วยด้วย อ้าว ยังไม่เล่า
เอาวันนี้เรารู้สึกว่าเราจะมาหา diamond กัน
คือตอนแรกนะฮะ
แต่ ไฟหลอนอย่างจัง
ผมก็ได้เห็นทิปเปิลนะฮะไอ กระติบคุงฮะ
กระติบกระติบไม่ใช่กระติบ
ไอกระติบอะฮะ มันเห็นน้ำหยุดไหลและก็ไอซาเล้งคุงมันก็เห็นน้ำหยุดไหลผมก็เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ตาขาวๆโผล่มา
โอ้ ไอ้นี่แม่งไม่ได้เล่นด้วยมันเป็นคนพากย์เฉยๆ
ใช่ฮะ ผมเป็นคนเพ้อ จี้กับหน้าไอ
มันต้อง
โอ้โหไม่
ซาเล้งว่ะ
ข้างล่างนี่มันเหมือนเป็นแบบ
น้ำลาย
ลง มันมี monster บุกเต็มไปหมดอะข้างล่าง
เอ้ยทิปเพราะว่าตอนลุงกระติกกำลังพูดเบามูพูดเบามากเลย
อ้าวลุงกระติบ
ลุง
ลุงกระติบ
โอ้
ขำแรกหนาวไอ้ขี้
เอาทำไมต้องขี้ด้วยวะ
ก็ชื่อ poopee เลยไม่ขี้
เอาเขาสั้นนะเว้ย
อะไรสั้น
SAN 1999นะเว้ยฉายาเขาอะ
ไอ้ต้องเขียนว่าฉายา
สั้น 999
ไม่ใช่ ไม่ใช่สั้นขี้กับชี
กี่ฉีสั้นนะฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นงูยื่นออกมาจากกำแพงด้วยฮะ
เซิร์ฟนี้ที่เราเปิดกันของไม่ตกนะ อะไรนะ
เปิดการชื่อเซิร์ฟชื่ออะไรนะฮะบอกด้วยครับคุณซาเล้งคุง
เซิร์ฟชื่อว่าไอกากไปเออคูนะ
ไอ้กากไปเอากูหัววะ
เอ้ย
เฮ้ยเซนโชว์ตัวดิวันนี้
โชว์ตัวโชว์ตูดเอ้ยไม่ใช่
วัน นี้เป็นวันใหม่นะคะเซนดี
แป๊บนึง
ไอซาเล้งคุงมันดีใจมากเลยนะคะที่ซาเล้งคุงมันมี skill ใหม่ฮะโชว์ skill หน่อยฮะซาเล้งคุง
skin ไม่ใช่ skill โอ้
เออ โชว์ skill หน่อยฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้นี่มัน
โชว์ skill หน่อยฮะกด F5 ดิฮะ
นี่ F5
มันมีตัวเลข 5อยู่นะฮะตัวเลข5 อยู่
เอ้ยเล็กไม่ใช่ ดูไม่ถนัด
อ้าย
ตกลาวาซะ เฮ้ย อ้าว
นี่ผมไม่ได้เล่นนะฮะ
จะติดพอแล้ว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 
นี่ไอ้กระติบมันเล่นนะกระติบมันนั่งอยู่ตรงว่า
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ก็จริงเลยหนูก็จริงเลย
เมื่อกี้เหมือนเห็นตัวอะไรสักอย่าง
สวัสดีครับวันนี้เราก็คือ SSTG รายการคนโง่นะฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไล่คน
เดี๋ยว
นี่สรุปนี่เราจะมาถ่ายการหลอกของฮีโร่บายหรือมาถ่ายไอ้ขี้กับผู้ชายที่คุณบ่นกัน
พี่กับอะไรกูแล้วไอ้กระติบอะ
เฮ้ยตาไปร่อน
นั่นลงเธอเอาใคร
นี่นะ เราจะมาสอน
โอ้ชิโอ้ชิ
เราจะมาดูกันนะครับว่าคนโง่เขาจะขุด คนโง่เขาจะขุด อันนี้ทำยังไงคนโง่เขาจะทำยังไง เล่นอะไรวะ
ไม่รู้ โอ้ย
อ๋อวันนี้ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่นะฮะ
นะ ถ่ายอยู่แล้วมึง
ถ่ายอยู่ฮะถ่ายอยู่ถ่าย
ถ่ายวิดีโอ
วิดีโอฮะ
น้าอ้อเข้ามาทัก
นั่นก็คือ
โอ้โหดู
อีกคนหนึ่งใน
มันกระโดดตกเอง ใครตบใครตบ ใครตบเมื่อกี้ตบเหรอ
เปล่าก็ขุดไอรอนอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรตบวะ
ฮีโร่บาย
เฮ้ยเมื่อกี้ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะ
ผมก็ดูอยู่ไม่มีอะไรนี่นะ
มันอาจจะเป็น
เฮ้ยเมื่อกี้มีตัวอะไรตบเขาไม่รู้อ่ะ
ฮีโร่บายก็
น่าตบโอ้ย
เฮ้ย
เป็นนะ
ผมไม่มีอะไรอยู่หลังเซตเลยนะ
เฮ้ยไม่ใครตบเขาวะเขาตกเองอยู่เลยได้ยินเสียงวะ
อันนี้จริงๆนะฮะ
ได้ ยินแปะแล้วก็แปะ
ผู้ คนไม่เชื่อหันกลับไปดูได้นะฮะ
เนี่ยฮะผมเจอตรงเนี้ยเนี่ย
น่ะเรื่องตรงเนี้ยปุ๊บ
ไม่เอ้ยใช่ตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่ นี่ตรงนี้หรือเปล่าวะ
รายการคนโง่ฮะมีแต่คนขำๆทั้งนั้นเลย
โอ๊ย
เป็นอะไรวะ
ปวดฉี่ แต่ไม่อยากไปฉี่
อูชิว ทำไมเดี๋ยวเขาสานต่อเอง
เอ้ย อันนี้เราจะมาแก้แค้นฮีโร่บายกัน
แก้แค้นฮีโร่บายซึ่งเรายังไม่เห็นตัวฮีโร่บายเลยนะฮะ
รู้สึกว่าจะไม่เห็นพี่เปิ้ลปรับหมอกทินนี่ ไทนี่หรือทินนี่ก็ได้ดีมาก ที่ปรับยัง
ปรับแล้ว
เอ้ยไม่เก่าผม มองไม่เห็นนะ
ผมเป็นคนผิดบังหน้าตาครับผมใส่หน้ากากอยู่
โอ้โหปิดบังอะไรเมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลย
ปิดบังหน้าตาไม่เคยมีใครเห็นหน้าตาผมที่แท้จริง ไม่จริงฮะไม่จริง
ผมเพิ่งเห็นเลยเมื่อกี้นี้เองนะ
นี่มันทับของฮีโร่บายแน่ๆเลย
พลิกภาษาอังกฤษ
เฮ้ยไม่ใช่เจอ spawner Herobrine แม่งเป็นอะไรหมุนๆมีตัว Herobrine หมุนอยู่
ไม่ใช่ฮีโร่บาย ฮีโร่บาย ติ๊ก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  Jingle bell jingle bell jingle all the way
แบบนี้เ
ไปไกลๆ
โอ๊ยว่าแล้วตกหัว
ตู้เนี่ยตก
ไอ้นี่
อ้าว
อ้าว
ตายเลย
โอ้
อ้าว เย้
เฮ้ย เดี๋ยวคุณถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
เออว่ะ ลืมไปเมื่อกี้อด เมื่อกี้กดพลาด
คุณถ่ายอยู่นะฮะ
เฮ้ย
กด